สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่อง Suzuki SX4 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง apprenticeship กันอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็น apprenticeship part 2 ซึ่งจะเกี่ยวกับการเรียนซะมากกว่า คือเรียนมันเป็นแบบ local ของเด็กที่นี่เขา นี่ก็ติดเครื่องไว้แล้ว ให้มา warm หน่อย practice ดีของการเป็นช่างใบไม้ทำห้องเครื่อง เราต้องเอาออกเพราะว่าตามรูเนี้ยนี่คือรูที่อากาศจะเข้าไปข้างในห้องคนขับ ก็คือถ้ามีผงอะไรติดมันก็จะไปบล็อกข้างในนะ
เรียน apprenticeship ช่วงปีแรกอะเราก็จะมาคุยกับเรื่อง safety ก่อน ก็คือว่าเวลาเราเป็นช่างอย่างเงี้ยหรือเป็นช่างอะไรก็แล้วแต่คลาสแรกอะเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานแล้วก็ความอันตรายและอุบัติเหตุที่สามารถจะเกิดได้ในการทำงาน แล้วก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้เครื่องมือ ว่าเครื่องมือนี้เราต้องควรใช้ยังไงมี safety เป็นยังไงบ้าง ดูแลรักษายังไงเป็นสมมติว่าปีหนึ่งก็จะทำเกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องมือ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีเป็น culture ของเขาคือทุกคนต้องมีเครื่องมือ ก็คือว่าที่ทำงานจะไม่มีเครื่องมือให้ ก็คือทุกคนจะมีเครื่องมือ ทุกคนจะมีเครื่องมือเป็นของตัวเอง แล้วก็เขาก็จะไม่ยืมกัน แล้วการใช้เครื่องมือใช้เสร็จแล้วเขาจะทำความสะอาดเสร็จแล้วเขาก็เก็บ เขาจะสอนให้เด็ก อย่างเช่นทำรถ service รถคันหนึ่งปุ๊บ เอาเครื่องมือออกมาใช้ปุ๊บเช็ด แล้วก็เก็บปั๊บเลย เพื่อว่าเวลาเสร็จ job แรกอะเครื่องมือมันจะได้ไม่มากองเยอะแยะ แล้วพอ job 2เข้ามาหรือว่างานที่อันที่ 2 เข้ามาจะได้หาเครื่องมือเจอ ไม่งั้นถ้าเกิดมันรวมกันเป็นกองกองก็หาเครื่องมือไม่เจอ ปีแรกเขาจะสอนการอ่าน measurement tool จะมี measurement tools หลายอย่างก็มีไม้บรรทัดมี vernier มี micrometer feeler gauge ก็จะเป็นแล้วแต่ว่าเขาจะสอนอะไรก่อน
Yep, so we set it at 36 already. So what we do, we don't need to press any of this button. So that's to fill in the air. Press that button. Yep. สอนลูก service รถถ่ายน้ำมันเครื่อง เติมลม What are you doing, Felix?
Pumping tire.
Ah, what pressure are we going at?
36.
36 psi. You know what psi stand for? Psi stand for pound per square inch. It's a unit of measurement. How much pressure is in the tire. Hi, Cody.
Hey.
You know what Felix doing?
Yes.
The wheel is in.
Ah. So Felix worked that out. Why he's opened the cap and the air's not coming out. We've got a valve in there. So it's got a spring-loaded valve. So while there is a pressure inside, the valve won't let the air out.
ก็ถ้าเป็น automotive ก็จะเรียนตั้งแต่ใช้ vernier caliper ใช้ micrometer feeler gauge ก็จะใช้พวกการเปลี่ยน spark plug การ double check spark plug มาเช็คตัว gap ของหัวเทียนเท่าไหร่
What do you want to be when you grow up, Fifi?
I don't know.
You don't know yet? You want to be an engineer?
Yes, that's one of the things I want to
That's one of the things you want to be? Because you like building? You like coding?
เพื่อนๆในห้องซึ่งแบบอายุจะน้อยกว่า ถ้าเกิดเป็น adult apprentice นะ ก็จะได้เพื่อนๆอายุน้อยกว่า แต่มีเพื่อนน้อยกว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่ต้องมาทำไมเราต้องมาเรียนกับเด็ก รู้ไหมว่าเด็กที่อายุน้อยกว่าเราอะความคิดเขาแตกต่างกว่าเรามาก แล้วเด็กรุ่นใหม่เขาจะมีความคิด และเขาจะอยากเรียนรู้กับเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามาใหม่ของแม็กอะตอนแม็กเรียนช่างมันเป็นช่วงเปลี่ยนระหว่าง carburetor กับ EFI carburetor ก็ถ้าเกิดคนเรียนช่างมาก็จะรู้ว่าก็จะมีอากาศแล้วก็น้ำมันเข้ามา mix กัน แต่ถ้าเกิดเป็น EFI ก็คือ Electronic Fuel Injection อันนั้นก็จะเป็นใช้ Computer Control Injectronic ก็คือใช้คอมพิวเตอร์ Control เรื่องหัวฉีดและจุดระเบิด ของรถยนต์ของ internal combustion พวกนี้ก็คือว่าเด็กอายุน้อยๆพวกเนี้ยเขามี mindset ที่อยากจะ improve technology อยากที่จะแบบเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลย เราก็รู้อยู่ว่ารถในอนาคตก็จะเป็น electric car เด็กพวกนี้ก็จะรู้เกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์เยอะเด็กรุ่นใหม่ส่วนมากจะรู้เกี่ยวกับซอฟต์แวร์เยอะ ซึ่งเป็นดีเรื่องดีครับดีมากเลย สนับสนุน ถ้าเกิดใครอยากที่อยากเรียนช่างนะ ไม่รู้จะเริ่มอะไร ในอนาคตอาจจะต้องเรียน2 cert ก็เรียน Mechanical แล้วก็ต้องเรียน Auto Electric หรือถ้าเกิดเรียนเป็น Electronic Engineer ยิ่งดีเลย เป็นช่างทำงานปีแรกก็ส่วนมากปีแรกเขาก็จะให้เด็กทำความสะอาดให้ช่วยกับช่างคนอื่น ปีแรกให้ทำความสะอาดอะ ให้กวาดให้ถูพื้น ไม่ใช่ว่าเขาแกล้งเรา อย่าคิดว่าที่ทำงานแกล้งเรา เพราะมันไม่ใช่การแกล้งเลย เพราะเขาอยากปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่ รู้จักรักษาความสะอาดก่อน ถ้าเกิดคุณยังรักษาความสะอาดไม่เป็น เป็นช่างที่ qualify แล้ว เป็นถ้าเกิดคุณทำงานรกทำงานเลอะ คุณก็จะเสียลูกค้าอ่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงก็คือว่าปีแรกอะต้องทำความสะอาด work area ให้เป็น habit ก่อน ให้เป็นกิจวัตรก็คือว่าทำรถคันหนึ่งเสร็จปุ๊บทำความสะอาดเครื่องมือทำความสะอาด work area ก่อนที่จะไปเริ่ม job ใหม่ ปีแรกเขาก็จะให้ช่วยช่างคนอื่น ก็อย่างเช่น เขาก็อาจจะให้ช่างที่ qualify แล้ว มันแล้วแต่ช่างที่เราไปช่วยว่าเขาจะให้เราทำอะไรบ้าง ช่างบางคนก็โอเคหน่อยก็ให้เราทำทุกอย่างเลย เขาแค่ยืนดูเราอยู่background เฉยๆ ก็อย่างเช่นแบบเขาอาจจะให้เราทำตั้งแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องจนถึงซ่อม แล้วเขาก็คอยบอกเราว่านี่ต้องทำอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้มั่งนะ เขาก็จะช่วยสอนเรา ปีหนึ่งอาจจะได้ทำเกี่ยวกับ Brake and Hydraulic System ก็จะได้ทำอย่างเช่น เปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนจานเบรก เจียจานเบรก ส่วนมากก็ปีแรกก็จะทำเกี่ยวกับเบรก รู้ไหมว่าปีแรกบางคนอย่างเงี้ยโอ้ยปีแรกทำแต่เบรก เปลี่ยนแต่เบรกเบื่อ เด็กที่เนี่ยเบื่อโอ้ยเปลี่ยนแต่เบรกวันวันได้ทำแต่เบรกเบื่อมากไม่ทำอย่างอื่นเลย รู้ไหมปีแรกแม็กทำเบรกนะ จนเชี่ยวชาญเป็น specialist คือแบบว่าทำเร็วมาก ปีที่2เนี้ยมีงานเบรกมีอะไรมาเงี้ยเขาส่งให้แม็กทำหมดเลยเขารู้ว่าแม็กทำเร็วเร็วแล้วไม่พลาดเร็วแล้วเป๊ะ แล้วพอเรา train เด็กรุ่นใหม่ที่มาตามเรามาเงี้ยเรา train ให้เขาทำงานดีๆ เราก็ขึ้นขั้น เราก็ให้เขาทำเบรกทุกอย่างเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำ service หรือว่าไปทำ repair อย่างอื่น นั่นก็คือในปีที่ 2 แต่ปี 1 ส่วนมากเขาจะให้เด็กโฟกัสเรื่องความสะอาด work safe การรักษาเครื่องมือ แล้วก็ทำเกี่ยวกับ brake system นะช่วงแรกๆก็ brake system หรือไม่ก็อาจจะได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่พวกงานยากๆ อย่างเช่นแบบเปลี่ยนเกียร์บิวใหม่ หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณปี 3 พอปี 4 qualify ปุ๊บคุณได้ทำทุกอย่างเลยแต่ว่า workshop เขาจะให้คุณทำอะไรบ้าง หรือว่าเขาอาจจะพอคุณจบปี 4 ปุ๊บทำงานแป๊บหนึ่งเขาก็จะเลื่อนขั้นคุณให้เป็น workshop manager หรือเป็นservice manager นะก็แล้วแต่ แต่ช่างที่เนี่ยเขาจะไม่ให้ช่างคนนั้นอยู่ใน position นั้นอะนานเกิน อย่างเช่นเด็กเนี่ยเด็กเข้ามาเรียนปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 qualify ปุ๊บ เขาก็จะมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาอีกล็อตหนึ่งอ่ะก็มาเรียนปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 qualify ช่างที่ qualify เสร็จปุ๊บเขาก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น workshop manager เป็น service manager แล้วภายใน dealership หรือว่าภายใน automotive เนี่ยมันมีงานหลายอย่างไม่ใช่อย่าไปดูว่าใน automotive มีแค่เป็นช่าง แม็กก็เคยเป็น part interpreter มาก่อน เป็นพนักงานขายอะไหล่อะมันไม่ใช่ว่าเอ้ยใครมาขายก็ได้ มันต้องรู้ภาษาอะไหล่รู้ภาษา automotive language เขาถึงว่าเรียกว่าเป็น automotive part interpreter ก็คือว่าเป็นการแปลภาษา automotive มาเป็นภาษาทั่วไปให้คนฟังง่ายอย่างเช่นแบบลูกค้ามาซื้อ part ตัวหนึ่งอย่างเงี้ย suspension part หรือว่า part เกี่ยวกับ shocker หรือ choke up หรือว่าอยากมาซื้อเกี่ยวกับหัวเทียน แต่ไม่รู้หัวเทียนเป็นใช้หัวเทียนแบบไหน สเปคไหน part interpreter ก็ต้องรู้นะครับว่ารถคันเนี้ยเขาจะใช้หัวเทียนแบบไหน ใช้กี่อัน ราคาเท่าไหร่แต่พวกนี้มันเช็คได้ในคอมเขาจะมีซอฟต์แวร์ของเขา แต่เรื่อง part interpreter มันเป็น job อีกอันหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยววันหลังเรามาคุยกัน วันนี้เอามาเป็น Percy Apprentice ก่อนของ Automotive Yes Boo Boo.
Where's the iPad?
I'm not too sure. Oh, it's just over there. Say hi.
Hi.
Hi, this is Cody.
สวัสดีครับ
ไปแล้วอ้าว <laughs> บอกเลยนะครับว่าเรียนช่างไม่ยาก ไม่ยากอย่างที่คุณคิด เรียนช่างอะไรก็แล้วแต่จริงก็มันก็ไม่ยากหรอก มันอยู่ที่ว่าคุณชอบมันหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณไม่ชอบอย่างเงี้ย เรียนไปก็อาจจะเรียนไปได้ไม่นาน อย่างที่เนี่ยมันมีเด็กหลายคนที่ว่าแบบต้องเข้าใจ culture ของที่นี่ก่อนว่าเด็กอายุ 15 เขาจะเริ่มขับรถตอนอายุ 15 พออายุ 16 17 18 อย่างเงี้ยเขาก็ซื้อรถเองเขาจะทำนู่นทำนี่กับรถตัวเอง พอการได้มาทำนู่นทำนี่กับรถตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขาชอบรถก็อยากเรียนช่างพอเรียนช่างปุ๊บมันต้องไปทำรถของคนอื่นไงซึ่งมันไม่เหมือนกับว่าการทำรถของเราเอง ถ้าเราทำรถคนอื่นอย่างเงี้ยช่างบางคนก็จะเบื่อทำรถของตัวเองอะชอบมากเลยทำรถของคนอื่นเนี่ยเบื่อเบื่อเขาก็จะเอ้ยเรียนไปปี2ปีเอ้ยเบื่อไม่เอาดีกว่าอย่างเงี้ยเด็กที่นี่จะเป็นอย่างเงี้ยก็มีเยอะถ้าเกิดไม่ชอบจริงไม่รักจริงอย่างเงี้ยเสียเวลามาก แต่เรียนแล้วสนุกครับเรียนแล้วสนุกเรียนช่างมันก็มีเทคโนโลยีมาเรื่อยๆเวิร์กช็อปที่ทำงานด้วยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นเวิร์กช็อปดีๆนะ แล้วเขามี turnover เยอะๆอะแล้วเขามีลูกค้าเขาเยอะ มีรถเยอะๆ อย่างเงี้ยเขาก็จะหาเทคโนโลยีใหม่ๆ จะหาเครื่องมือใหม่ๆ มาให้เราลอง จะหาความรู้ให้เรา จะถามเรา เฮ้ยเนี่ย อันเนี้ยเวิร์กช็อปเราอะยังไม่มีคน specialize ในอันนี้เลย you อยากเป็นไหม you อยากไปเรียนเพิ่มไหมอย่างเงี้ย ที่เนี่ยมีส่งไปเรียนเพิ่มครับ ส่งไปเรียน aircon เพิ่ม ส่งไปเรียน EV เพิ่ม ส่งไปเรียน RWC เพิ่ม RWC คือ Roadworthy Certificate ก็คือมันเป็นการตรวจสภาพรถ ก่อนที่จะเอารถไปลงทะเบียน แล้วก็มีอันหนึงก็คือมีหลายคนถามว่าเรียนยากไหม เรียนไม่ยาก เรียนง่ายมาก เรียน trade ไม่ยากครับ ไม่ยากเรียนเป็นช่างอย่างเงี้ยไม่ยากเลย เขาก็จะแต่ละคลาสคุณไปเรียน พอเรียนจบคอร์สนั้นอ่ะมันจะแบ่ง ใน automotive มันเป็นคอร์สใหญ่ คอร์สใหญ่แล้วมันก็จะแบ่งมาเป็นคอร์สเล็กๆอย่างเช่น brake system SRS suspension steering transmission and ECU มันก็จะแบ่งกันเป็น area เสร็จ area หนึ่งเขาก็จะให้คุณทำมันก็จะมี mini test เป็นข้อสอบเล็กๆ ซึ่งถ้าเกิดเราทำผิดตอบผิดหรือสอบตก เราสามารถแก้ตัวได้ตอนนั้นเลย เขาก็จะให้สอบเรากลับคืนมา แล้วให้เราไปแก้ข้อที่เราทำผิด ว่าอ่ะข้อนี้ you ทำผิดนะทำไม you ถึงเลือกคำตอบข้อนี้ เราก็ต้องอธิบายเอ้ยทำไมเราคิดว่าไอ้คำตอบข้อเนี้ยเออมันเป็นอย่างอันนี้ แล้วเขาจะให้เราเลือกอาจารย์ก็จะอธิบายให้เราฟัง จนกว่าเราเข้าใจ จนกว่าเราจะตอบข้อที่ถูก ไม่มีใครตกตั้งที่แม็กเรียนมานะ4ปีอะไม่มีเด็กตกเลยสักคน มีตกก็ไม่มาเรียน หรือมาตอนเช้าปุ๊บภาคกลางวันหาย เพราะเขาเช็คชื่อทุกๆคลาส เพราะถ้าเกิด you ไม่มาเรียนอะ เขาก็จะส่งชื่อไปจะบอกกับที่ทำงานว่าเอ้ยเนี่ย ลูกน้องคุณไม่มาเรียน อยู่ที่ทำงานหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดอาทิตย์หน้า you ไม่มาเรียนอย่างเงี้ย คุณก็ต้องบอกกับที่โรงเรียนว่า เอ้ย อาทิตย์นี้มาเรียนไม่ได้ที่ทำงาน ยุ่งเขาต้องการคนเขา book job ไว้เยอะ book งานไว้เยอะ ก็ได้คุณก็อยู่ที่ทำงาน ทำงานอาทิตย์นั้น แล้วเดี๋ยวก็อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่ว่างก็มาเรียน ซึ่งมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาถ้าเกิดคุณอาทิตย์นี้คุณเรียนไม่ได้ คุณก็มาเรียนอาทิตย์อื่น แต่ขอให้คุณมาเรียน ขอให้คุณมาเรียนแล้วทำเวลาจบ ภายใน 3-4 ปี แล้วก็เวลาไปเรียนอย่างเงี้ยพอเรียนเสร็จปุ๊บเราเรียนจบคอร์สไหนเขาจะติ๊กไว้เขาจะเซ็นว่าเอ้ยเนี่ยเราอะจบ คอร์ส อย่างเช่น suspension อย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็มาที่ทำงานแล้วก็มาทำเกี่ยวกับ suspension ก็บอกที่ทำงานเอ้ยเนี่ยอาทิตย์เนี้ยเราเรียนเกี่ยวกับ suspension อะเราอยากจะทำภาคปฏิบัติ แล้วเขาก็จะให้เราทำเปลี่ยน suspension เสร็จปุ๊บพอเปลี่ยนเสร็จ เราเห็นว่าโอเคเราทำได้เราโอเคเราเข้าใจ ที่ทำงานเขาก็จะเซ็นผ่านให้เรา ซึ่งการเซ็นผ่านอ่ะมันจะต้องเซ็นผ่าน 2 แบบโรงเรียนแบบหนึ่งเขาเซ็นผ่านให้เราเป็นภาคทฤษฎี แล้วมาที่ทำงานเขาก็เซ็นผ่านให้เราภาคปฏิบัติ แล้วพอทุกอย่างเสร็จหมดปุ๊บเราเสร็จปีหนึ่งเขาก็เซ็นปุ๊บอยู่เสร็จปีหนึ่งแล้วนะ แล้วเขาก็ส่งจดหมายมาเนี่ยนะอยู่ปี 2 เริ่มเสร็จแล้วก็ตาม process ไปเลยว่าปี 2 เขาก็จะให้ list มาว่าปี 2 คุณต้องเรียนอะไรบ้าง แล้วคุณก็ไปเรียนตามที่ใน list นั้น ซึ่งมันก็ไม่ยากเลย ง่ายมาก ขอให้คุณไปโรงเรียนนั่งฟังอ่านหนังสือก็แค่เนี้ยครับ อย่าไปโรงเรียนแล้วไปมัวแต่ไปเล่นกับเด็กคนนู้นคนนี้ ไม่เอาอะไรพอเสร็จปี 3 คุณก็เหลือแค่เก็บชั่วโมงตอนปี 4 แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วก็จะมีรับประกาศนียบัตร ซึ่งคุณจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปเขาก็จะส่งประกาศนียบัตรมา คุณเป็นช่างเต็มตัวแล้วเนี่ย qualified mechanic แล้วเงี้ย คุณก็สามารถไปเรียนต่อได้มามีคอร์สอีกเยอะมากที่คุณสามารถจะเรียนได้ โดยไม่มีสิ้นสุด เพราะว่าคอร์สที่คุณสามารถเรียนได้อะมันมหาลัยก็จะมีคอร์สใหม่ๆมาให้คุณเรียน เพราะเทคโนโลยีของรถอ่ะมันไม่หยุดนิ่งไงมัน evolve ไปเรื่อยๆ มันจะมีเทคโนโลยีใหม่มาเรื่อยๆ แล้วพวกแบบ part supplier พวกแบบร้านอะไหล่อ่ะเขาก็จะส่ง invite มาว่าเอ้ยเชิญเราว่าเอ้ยเรามี part ใหม่เข้ามาใน market มีไอ้นู่นไอ้นี่เข้ามาใหม่ คุณอยากเรียนรู้ไหม ถ้าอยากเรียนรู้เขาจะส่งคอร์สมา เขาจะเชิญเราไปเรียน เราก็ไปนั่งเรียนไปนั่งเรียนนี่ไม่ใช่แบบ แต่นะเรามาคุยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งดีกว่าอันนั้นขอเก็บไว้ก่อน ขอเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าบริษัทที่ขายอะไหล่เปิดคอร์สเหมือนกันให้ช่างมาลงเรียนอัดความรู้ใหม่ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลย ช่างที่จะดีอย่างก็คือว่าเขาจะแชร์ความรู้กันนะช่างนี่ก็เหมือนช่างที่อเมริกา ก็จะเหมือนกันเขาจะแชร์ความรู้กัน ก็จะมีคอร์สเยอะมากว่ามีให้เรียนอย่างเช่น ก็จะแบบมีแบบเทคโนโลยีน้ำมันเข้ามาใหม่ ๆ อย่างเงี้ยทำไมรถคันนี้ถึงใช้น้ำมันอันนี้ทำไมรถคันนี้ถึงใช้น้ำมันอันนี้นะว่าทำไมน้ำยาเบรกส่วนมากจะมี 2 แบบ DOT 3กับ DOT 4ว่า 2 อย่างเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงทำไมโตโยต้าถึงใช้ DOT 3ไม่ใช้ DOT 4เขาก็จะมีซึ่งเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันคราวหน้านะไม่ได้คุยเรื่อง DOT 2 DOT 3 DOT 4คุยกันว่าบริษัทที่ขายอะไหล่ทำไมเขาถึงส่งคอร์สมาให้เราไปเรียนต่อ หรือทำไมเขา offer คอร์สเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่พวกนี้จริงๆแล้วไม่ฟรี พวกนี้ก็คุณสามารถจ่ายเงิน มันก็ไม่แพงมาก แล้วคุณก็ไปเรียนคอร์สหนึ่งก็ใช้ประมาณ 3 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง แล้วเขาก็มีอาหารให้เรากิน มีน้ำ มีกาแฟ บางที่ก็มีเบียร์ให้กิน นะแล้วแต่ว่าบริษัทไหนเขาจะ offer อะไร เวลาไปอย่างเงี้ยเขาจะมีหนังสือให้ พวกอะไรเล็กๆ น้อยๆให้พวงกุญแจปากกา หมวกอะไรพวกเนี้ยเพื่อเขาอยากให้ลูกค้าเข้ามาเรียนคอร์สเล็กๆของเขาอ่ะคือบริษัทอะไหล่อ่ะเขาจะไม่ได้ขายแค่อะไหล่อย่างเดียวเขาจะขาย การศึกษาด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลย เขาก็จะสอนบอกว่า how to อะไรพวกเนี้ย Catch you next time.